แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ add Line @3zabfc แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง เชื่อถือได้ และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก เธียร์รี่ อองรี ยอดตำนานดาวยิงของอาร์เซนอลเชื่อว่า มิเกล อาร์เตต้าทำไม่ถูกที่เปลี่ยนเอาโอบาเมยองออกจากสนามก่อนหมดเวลาถึง 10 นาที ในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปแพ้แมนยูไนเต็ด 3-2 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา อาร์เตต้าตัดสินใจเปลี่ยนโอบาเมยองออกในนาทีที่ 79 และส่งอเล็กซองลากาเซตลงสนามในขณะที่สกอร์ตามหลังอยู่1ลูก ซึ่งท้ายที่สุดก็ไม่สามารถช่วยให้เดอะกันเนอร์ทำประตูตีเสมอได้ อองรีออกมาตั้งข้อสังเกตในการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ ซึ่งเขามองว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเกิดขึ้น โดยระบุผ่านทาง Amazon Prime Video ว่า โอบาเมยองคือกัปตันของทุกคน เขาเป็นคนทำสกอร์ คุณส่งเขาลงสนามในฐานะกัปตันทีม มีเวลาเหลืออีก 15 นาที คุณกำลังจะแพ้ 3-2 และคุณไปเปลี่ยนเขาออกจากสนาม การตาม 3-2 ในเกมเยือน คุณต้องการประตู แต่กลับไปถอดกัปตัน ซึ่งคือสัญลักษณ์ของคุณออกจากสนาม คุณรู้ว่าเขาสามารถยิงประตูให้กับทีมได้ ซึ่งผมว่ามันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง กองหน้ากัปตันทีมอาร์เซนอลยอมรับพลาดโอกาสทำประตูที่ควรทำได้ในเกมพ่ายต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-3 เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา อาร์เซนอลแพ้ให้กับแมนยูเป็นเกมแรกในรอบ 7 นัดหลังสุด ทั้งที่ออกนำไปก่อน 1-0 และตามตีเสมอ 2-2 ก่อนมาโดนจุดโทษทำให้แพ้ไป 2-3 พลาดโอกาสขึ้นติดท็อปโฟร์อย่างน่าเสียดาย โอบาเมยองมีโอกาสหลายครั้ง แต่ไม่สามารถส่งบอลผ่านมือ DKR ได้ทำให้ตกเป็นที่วิจารณ์อีกครั้ง หลังเกมสุดสัปดาห์กับนิวคาสเซิลก็ยิงจ่อๆชนเสาไปแล้ว เพราะเราผิดหวังเพราะเกมนี้เราเล่นได้ดีมาก เราน่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ เรา drop ลงไปช่วงท้ายครึ่งแรกจนเสียประตู ครึ่งหลังเรามี character ที่จะกลับมาได้ คุณต้องเฉียบคมทั้งเกมรุกและเกมรับในช่วงเวลาสำคัญ คุณต้องเล่นให้สมบูรณ์ ในการเจอกับทีมที่มีคุณภาพอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมควรจะต้องลุกขึ้นและทำประตูได้จากโอกาสแบบนั้น ซึ่งอาจกลายเป็นคะแนนของพวกเรา แน่นอนว่าผมควรทำประตูให้ได้ แต่ผมจะไม่ยอมแพ้และจะพยายามต่อไปเพื่อยิงประตู มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลติดใจผลงานของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ในเกมที่พ่ายแมนยูไนเต็ด 2-3 จึงเปรยถึงความเป็นไปได้หากจะส่งใช้งานต่อไปในแมตช์คืนวันจันทร์ที่จะพบกับเอเวอร์ตัน มาร์ติเนลลี่ได้ลงสนามเต็ม 90 นาทีครั้งแรกในลีกฤดูกาลนี้สร้างผลงานน่าประทับใจกดไป1แอสซิสต์หลังพลาดจนเกมป้องกันปีศาจแดงเจียนอยู่เจียนไป จุดนี้เองที่ทำให้อาร์เตต้าประทับใจพร้อมจดใส่สมุดบันทึกและผลักดันลงเล่นเป็น11ตัวจริงมากขึ้น ใช่เขาดูเป็นตัวป่วน เขามีโอกาสสำคัญในช่วงครึ่งแรก และเขาสมควรได้อยู่บนสนามจนจบ กาเบรียลแอสซิสขยันทำงานหนักมาก มีหลายจังหวะดีๆระหว่างเกม สรุปเลยว่าเขาเผาหัวคู่แข่งจนหัวหมุน ดาวเตะดีกรีเหรียญทองโตเกียวโอลิมปิก 2020 ในนามทีมชาติบราซิลกำลังติดเครื่องทำไป1ประตู1แอสซิสต์ทั้งที่ได้ลงเล่นแค่ 116 นาทีหลังสุดบนลีก มาร์ติน คีโอเชื่อเทรันเทียนี่แบ็กซ้ายตัวเก่งของอาร์เซนอลอาจกำลังมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งทำให้เขาไม่ได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดไป 3-2 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาตามการรายงานของ Talk Sport ฟูลแบ็กชาวสกอตมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนัดดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนาม โดยมิเกล อาร์เตต้ายังคงไว้วางใจให้นูโน่ ตาวาเรสลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงอย่างต่อเนื่องเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกัน คีโอได้ตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องนี้ว่าอาจเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นระหว่างผู้จัดการทีมและตัวของเทียนี่ จนทำให้เขาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แม้ว่าจะหายจากการบาดเจ็บแล้วก็ตาม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่แน่ๆ แถมตาวาเรสนั้นเล่นได้อย่างโดดเด่นซะด้วย บางทีอาจเป็นเพราะตัวกุนซือไม่เชื่อมั่นในเทียนี่เหมือนกับตอนที่เราเชื่อมั่นในตัวเขาแล้ว แม้ว่าตาวาเรสจะก่อความผิดพลาดในเกมที่แอนฟิลด์แต่ผู้จัดการทีมก็ยังบอกว่าจะไม่ drop เขา ดังนั้นผมคิดว่าเทียนี่น่าจะกำลังมีปัญหาใหม่ เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ เป็นผู้นำ เป็นกองหลังที่แฟนบอลอาร์เซนอลรอคอยมาหลายปี แต่ตอนนี้เขากลับไม่ได้อยู่กับทีม เขาแทบจะไม่เข้าใกล้กับคำว่าได้ลงเล่นเลยในแต่ละเกม ดังนั้นเขาจะต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักต่อไป และไม่ทำตัวให้เป็นปัญหาสำหรับผู้จัดการทีม ตำนานกองหลังอาร์เซนอลกล่าว
ร่วมสนุกกับกิจกรรมรายสัปดาห์ตลอด 1 เดือนเต็ม พบกับกิจกรรมใหญ่ ตอนนี้แจกที่พักเขาใหญ่กับรีสอร์ททอสคาน่าอยากทราบรายละเอียด add ไลน์ได้เลยครับ